สวัสดีครับ สวัสดีนะครับแฟนๆชาว YouTube ทุกท่านนะครับ ครับวันนี้ต้อมพามารีวิวนะครับรถตักล้อยางนะครับเข้าใหม่ นะครับวันนี้เป็น Hitachi นะครับ ZW 310นะครับ รุ่น 5B นะครับ ตัวนี้นะครับบุ้งกี๋จะค่อนข้างใหญ่ครับไซส์ก็อยู่ประมาณ 4 คิวครึ่งนะครับโดยประมาณนะครับ ครับรถเก่านอกนะครับนำเข้าจากประเทศญี่ปุ่นนะครับไม่เคยใช้ในไทยนะครับ นี่สภาพสวยๆครับ ตัวนี้นะครับทางญี่ปุ่นเก็บสีมาเรียบร้อยแล้วนะครับก็เนื้อตัวก็จะเลี่ยมๆนะครับสวยๆแบบนี้เลยนะครับ สีเงาๆเลยนะครับ ก็ถือว่าสวยนะครับโดยสภาพโดยรวมนะครับขนาดยางเบอร์ 20.5 ขอบ 25 นะครับ นี่ฝากระโปรงสวยครับ ตัวนี้นะครับเปิดออกมาปุ๊บนี่ฝาล่างค่อนข้างเปิดได้กว้างนะครับ มากับเครื่องยนต์ อะไรเนี่ยฮีโน่ครับ E13 นะครับ 6 สูบมีเทอร์โบครับเครื่องยนต์ดีเซลนะครับ นี่บันท้ายนะครับ รุ่นนี้มี เวทนะครับค่อนข้างใหญ่นะครับอ้วนๆแบบนี้เลยนะครับ พัดลมหลังระบายความร้อนแบบไฮดรอลิกนะครับ นี่มีกล้องหลังนะครับพัดลมแรงมากตัวนี้นะ ลมแรงครับโล่งๆกันเลยทีเดียวนะครับ ดูเครื่องยนต์อีกฝั่งนะครับ เนี่ยเปิดออกมานะครับจะค่อนข้างใหญ่เลยนะครับ สวยงามครับเครื่องแห้งนะครับสวยๆเลย นะครับรถนำเข้านะครับมือ2จากประเทศญี่ปุ่นนะครับไม่เคยใช้ในไทยนะครับ ครับพี่ๆได้สนใจก็ลองมาดูมาทดลองขับกันได้นะครับ ก็ที่ร้านเรามีพื้นที่ให้วิ่งให้ทดลองเครื่องยนต์ทดลองเกียร์กันนะครับ ฮิตาชินะครับรุ่น ZW 310 รุ่น 5 นะครับรุ่น 5 5B นะครับตัวนี้ เช็คนอกแท้ๆนะครับ ก็ตอนนี้รถมาอยู่ที่ร้านไทยทรงพลนะครับไทยทรงพลพระราม 2นะครับแม่กลองนะครับ อยู่ใกล้ๆแยกวังมะนาวนะครับก็ location เดี๋ยวดูภายในนะครับ นี่เบาะผ้าเดิมๆครับเบาะฮิตาชินะครับ สภาพสวยเลยนะครับตัวเนื้อเลี่ยมๆเลยนะครับ control คู่น้ำมันนะครับ control นี้ฮะ หน้าจอสีนะครับดิจิตอลนะครับ สวยงามครับเฟอร์นิเจอร์ภายในก็เลี่ยมๆสวยๆแบบนี้เลย นี่มีกล้องหลังด้วยนะครับผม เบรกมือไฟฟ้านะครับตัวนี้ นี่ครับนิ่มมากๆครับ เป็นรถใหญ่ที่ขับแล้ว สปอร์ตเลยนะครับจะค่อนข้างไวครับ ระบบเกียร์ระบบปั๊มยกนะครับไวเลยนะครับ เป็นรถใหญ่ที่ไม่อึดอัดนะครับ นี่ นุ่มมากครับแอร์เย็นนะครับตัวนี้แอร์เย็นเลยนะฮะ ระบบเกียร์นะครับสามารถตั้ง manual auto ได้นะครับ นี่เอวอ่อนนะครับ นุ่มๆเลยนะครับ นี่เกียร์นะครับ พวงมาลัยเป็นไฮดรอลิกนะครับนิ่มมากๆเลย โอเคครับโดยรวมนะครับเครื่องยนต์เกียร์ดีนะครับพร้อมใช้งานเลยนะครับ ครับพี่ๆใดสนใจเครื่องจักรนำเข้าก็ฝากกดติดตามช่องต้อมไว้ด้วยนะครับ TSY Thailand by ต้อมนะครับ ถ้าสนใจก็โทรสอบถามเพิ่มเติมต้อมนะครับด้านล่าง2เบอร์นี้ได้เลยนะครับ นี่ครับเกียร์นะครับวิ่งค่อนข้าง smooth มากๆเลยนะครับ นี่ ด้านหลังนะครับ สวยเลย นะครับถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ต้อมด้วยนะครับตัวนี้นะฮะ นี่ดูครับ มั่นใจครับใช้งานได้เลยนะครับ โอเคครับ สวยงามครับเบรกมือไฟฟ้านะครับตัวนี้ เครื่องนิ่มมากๆครับเครื่อง Hino นะครับ E13 นะครับ ตัวนี้มีตัวรองยางด้วยนะครับป้องกันรถไหลนะครับ แถมมาด้วยนะครับตัวเล็กๆนะครับ ครับนึกถึงรถตักนะครับนึกถึงต้อมไทยทรงพลนะครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ